สี่ทุ่มครึ่งบรรยากาศตอนสี่ทุ่มครึ่ง พระอาทิตย์กำลังจะตกดินตอนสี่ทุ่มครึ่งค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้ คิตตี้กำลังจะเอาตังไปเข้าแบงค์ แล้วก็จะกลับบ้าน ยังมีลูกค้านั่งอยู่ดื่มสามสี่คน วันพฤหัสสี่ทุ่มครึ่งแล้วยังไม่เลิกงาน พระอาทิตย์ตกดินสวยมาก เดี๋ยวไปดู เที่ยวเงินเข้า ธนาคาร ดอกไม้สวยๆ มีตู้ เอ ที เอ็ม กดตังค์นะคะ อันนี้เป็นนัดเซฟที่จะเอาเงินมาใส่เงิน แต่ว่ากิตตี้ขี้เกียจนับ ก็เลยให้เครื่องมันนับให้ ก็เลยมาเอาเงินเข้าตรงนี้ นี่คือผลเงิน เสร็จเรียบร้อย เก็บบัตร เอาบัตรธนบัตรเข้าตรงนี้แล้วก็เอาเหรียญเปิดตรงนี้ มีกล้องด้วยนะคะ กล้อง วงจรปิดด้วย ตรงนี้ก็คือล็อกถ้ามาดึกๆก็ล็อกไว้ เสร็จเรียบร้อย ตรงนี้เป็นที่ขาย ใช้อะไรหมดแล้ว เขาปิดกันหมดแล้วตอนนี้ กิตตี้คนเดียวมาเดินเปื้อนๆอยู่ในเกาะ มันจะห้าทุ่มแล้ว ต้นไม้ ตี้จะกลับบ้านแล้วค่ะ ไปเก็บร้านเตรียมกลับบ้านแล้ว บายบาย.